สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับแท็บเล็ตที่ rate ราคา 2,900 บาท หรือว่า rate ราคา 3,000 ที่พีซื้อมานะครับผมพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ผมบ้างที่ราคามันอาจจะขึ้นจะลงผมอยู่ที่โปรโมชั่นของทางแอปเนาะส่วนตัวพีซื้อมาราคา 2,900 บาท กับตัวนี้ลำโพงคู่นะผมตัวนี้ Dolby Atmos กับแท็บเล็ตที่พกพาง่ายหน้าจอ 8.7 นิ้ว HD Plus Refresh 90 Hz ผมในการกดในการทัชสับพีถือว่าดีมากครับ พี่จะขอเข้าเกม ROV แล้วเปิดให้ผมตัวกราฟิกทุกอย่างเป็นสูงสุดผมแล้วพีก็ผมทำการเปิดตัวเกมหมดครับ ซึ่งตัวนี้ผมปรับได้นะครับมีเกมเทอร์โบให้เราปรับครับผม ซึ่งพีรู้สึกว่ามันปรับได้เจ๋งมากผมในการปรับเนาะภาพ HD สูงมากการแสดงผลปรับคำว่าสูงของผมตัวนี้แล้วก็นี่ครับ3ลบพีแบบเป็นตัว 60 เฟรมครับ ทุกอย่างพีเปิดครับผมสูงสุดแล้วครับผมพีจะขอเข้าเกมเลยนะครับ นี่ครับ ทุกเหตุการณ์คือเกิดขึ้นจริงครับผมตอนนี้ อันนี้พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับแบตอยู่ที่ 48% ผมมาดูว่าแบตจะเป็นไงบ้างหลังจากพีผมเล่นไปแล้วเนาะ ครับเข้าเกมผมตัวนี้ ลำโพงคู่ Dolby Atmos ปรับ Equalizer ถึง 9 รูปแบบนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work ลำโพงเสียงดังมาก โหลำโพงอย่างแจ่มมา นี่ครับ body ของเจ้าตัวนี้พกพาง่ายครับ น้ำหนักกำลังพอดีมาก นี่ โอ้กราฟิกสวยนะ เอาตรงว่ากราฟิกสวยครับ ครับผมมารู้ว่าในการปัดของกราฟของ 3D จะเป็นไหมผมนี่ครับ พี่ผมจะแตะกันหาที่แตะนี่ครับผมก็ถือว่าโอเคอะสับพีอะนี่ครับ ลื่นอยู่นะ นี่ครับ มาดูว่า frame rate มันจะนิ่งไหมส่วนตัวเนาะ Helio G85 ถ้าเกินประมาณ 45 เฟรมสับพีถือว่าสบายครับ ย้ำมีคำว่า 45 เฟรมนะ เพราะว่าพีก็ไม่ได้คาดหวังกับ CPU Helio G85 หรอก แต่รู้สึกว่ามันเล่นเกมกลางๆก็เพียงพอแหละตัวนี้เนาะ นี่ครับ มาดูว่าเกม ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว จะเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับ
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
นี่ครับ ตอนนี้เฟรมอยู่ที่ 59 60 เฟรมนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เพื่อนๆก็ลองผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเนาะของตระกูลของ Pad SE Pad Pro หรือว่า Pad SE 11 นิ้ว หรือว่าตัว Xiaomi Pad 6 ที่คุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปนี้แล้วก็สมาร์ทโฟนของ POCO ผมใต้คลิปนี้ให้นะครับ แล้วก็ Xiaomi เนาะ อันนี้พี่ผมลงแรงนะครับ นี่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 โอ้โอ้โอ้นี่ครับนี่ โอ้ถือว่าโอเคมากเลยอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สปีถือว่าลื่นนะเนี่ยโหลื่นดีมากเลยอะขอชื่นชม
You have defeated an enemy.
ลื่นเอาตรงว่าลื่นมากครับผมตอนนี้
นี่คือลูกศรของฉัน พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับ
แล้วพีชอบนะเสียงลำโพงถือว่าเสียงดีมากครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ฉันเห็นและรับรู้ Dragon and Slayer have appeared. หยุดตรงนั้นเลย Ultimate. ไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น Double kill.
สพีถือว่า ลื่นครับ ทัชกดหายห่วงครับ ทัชดีมาก ทัชโคตรดีเลยอ่ะ อันนี้ขอชื่นชมในการทัชครับ
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุด
โหพกพาง่ายด้วยแล้วเล่นเกมดีนะสำหรับพีอ่ะ คือเกินคาดครับ เกินคาดแล้วรู้สึกว่า Android 14 อ่ะ ตัว HyperOS ในตัวนี้อ่ะ มัน support กับตัวเกมดีเนาะ นี่ครับ ความร้อนจัดการดีมาก เฮ้ย จัดการดีมากความร้อนอ่ะ
You have defeated an enemy.
โอ้ work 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 มาก นี่ครับ ราคา 3,000 ทำได้ขนาดนี้สำหรับพีก็เพียงพอนะ
You have defeated an enemy. ฉันเห็นและรับรู้
นะครับนี่ครับดู
An enemy has been defeated. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โหทัดดีมากเลยอ่ะ
จงส่องสว่าง
ดูอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับผม
An enemy has been defeated.
ลื่นมากนะผมว่า
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ดูครับผมตี dark ผมตี dark
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป An enemy has been defeated.
ดูโอ้กราฟิกโคตรเจ๋งอ่ะ
Ultimate.
ดูครับโห frame rate นิ่งมาก60 เฟรม โอ้ frame rate ดีจริงครับผมบอกเลย
Triple kill.
frame rate อย่างแจ่มอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือบันทึกแค่30 เฟรมให้นะครับแต่บอกเลยว่า frame rate ดีมาก ลำโพงเสียงโคตรดีอ่ะลำโพงเสียงดีจริงครับผมตัวนี้อ่ะ
Dominating.
สับพีถือว่าแล้วจัดการความร้อนคือดีมากครับเล่นเกม ROV บอกเลยว่าสุดจริงเล่นดีจริงนะตัวนี้นะครับผม นี่บอกเลยว่าสุดจริงนะ เป็นที่พีรู้สึกว่ามัน happy มากในการปรับสูงสุดนะครับผมพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้เนาะบางครั้งราคาอาจจะขึ้นลงส่วนตัวซื้อมาราคา 2,900 บอกเลยว่าโคตรคุ้ม หน้าจอ touch ดีมากครับ frame rate ถือว่านิ่งจริงเนาะตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับ ส่วนผมพี่จะขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ